แสดงว่าเราทุกข์เพราะเราเข้าไปมีไปเป็นไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งสิ่งนั้นว่าเป็นของเรา อาจารย์ถามว่าถ้าเรามีทองคำหนักหนึ่งบาทคนละหนึ่งเส้น ถ้าทองหนึ่งบาทนั้นหาย เราจะทุกข์ใจไหม ทุกข์ใจเพราะอะไรมันทองเราถูกต้องป่ะแต่ในขณะเดียวกันทองหนึ่งบาทของชาวบ้านหายเราจะทุกข์ใจไหม ไม่ทุกข์เพราะอะไรก็มันไม่ใช่ทองเราจะมาทุกข์ทำไมอ่ะถ้ามันเป็นทองเราเราถึงจะทุกข์ถูกต้องป่ะแต่ไม่ใช่ทองเราเราทุกข์ไหมไม่ทุกข์ทองอาจารย์หายเราเสียใจไหมไม่มันเป็นเรื่องของอาจารย์ถูกต้องป่ะคนที่เสียใจคืออาจารย์ ดังนั้นถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดว่าเป็นของเราเราจะทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนั้นไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดย่อมไม่ทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนั้น ดังนั้นอย่าไปเอาอะไรมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการยึดมั่นถือมั่นในชีวิตเราว่าต้องเป็นไปตามความพอใจของเราปล่อยวางบ้างก็ได้ถือไว้ไม่หนักเหรอบางทีเราเนี่ยมีร่างกายไม่ได้สมประกอบไม่ได้สมบูรณ์แบบบริบูรณ์เหมือนกับสมัยที่เรายังมีความหนุ่มสาวปัจจุบันเราเฒ่าชราแก่ชราแล้วอะไรที่มันหนักมากเกินไปปล่อยวางบ้างก็ได้ถือไว้หนักเปล่าไม่สบายตัว ดังนั้นหน้าที่พวกเราทุกคนคือพึงมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะมีสติในการรอคอยการตาย การเป็นผู้สูงอายุพระเจ้าสอนให้มีสติในการรอคอยการตายเรียกว่ามรณานุสติ บางคนอาจจะไม่ยอมรับในความตายไม่ยอมรับก็แล้วแต่แต่สุดท้ายมันถึงแน่นอนนะ มันถึงแก่เราแน่นอน ใครก็ตามไม่อยากตายวันหนึ่งความตายมันจะมาเยือนไม่มีทางที่จะมีใครหลีกเล้นหนีพ้นจากพญามัจจุราชในการจะมาเอาชีวิตเราไปได้ไม่มีทางพวกเราทุกคนจะต้องตายตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจของตนเองไม่ว่าจะสุจริตก็ตามไม่ว่าจะทุจริตก็ตามตัวเราเองต้องเป็นผู้รับผลของความตายนั้นไม่มีทางหลีกเลี่ยงต่อความตายนั้นได้ ดังนั้นหน้าที่พวกเราทุกคนคือต้องมีสติรอคอยมันการจะมีสติรอคอยต่อความตายทำอะไรบ้าง ในฐานะที่เรายังเป็นฆราวาสอยู่เราทำสามอย่างศีลสมาธิปัญญา สามข้อทำไม่ได้แต่ถ้าในฐานะฆราวาสทั่วไป ยังมีเงินมีทองในการสละทำบุญทำทานก็ทำสามอย่างทาน ศีลภาวนา ทานมีอะไรบ้างการให้ ให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคให้ระเบียบเครื่องเฟ้นทาเครื่องหอมต่างๆทุกอย่างที่เราให้กันเป็นปกติเนี่ยเงินทองหยอดลงหยอดตู้นี่เรียกว่าการให้ทานทั้งสิ้น การให้ทานเนี่ยมีผลมาก ถ้าเราไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมามีอานิสงส์มากด้วยมีอานิสงส์ใหญ่ด้วย